สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมตัวละครที่ยังไม่เข้าไทย
对，不过藤，如果你今天选藤真出来，就是藤真要砍。
นั่นก็คือตัว Oda แล้วก็ซากุรางิร่างสอง
但他肯定要卡。你你比你跟仙道比起来，藤真要砍很多。
เปิดบอลมาเป็นซากุกับพี่โลนซ่าของเรา jump ball แต่ยังไงก็แพ้โลนซ่าของเราอยู่แล้วซากุเขา jump ball ไปไม่น่าเลย
藤真不一定守得了仙道二点，对我们太强这边给点，而且，哎呦，
จังหวะนี้ฮานากาตะ fade
这样直接举手，
ยังไงยังไม่ลงเป็น Oda rebound ได้นะตัว
哦，不过篮板还是被小田掌握住了。
Oda นี่ส่วนสูงไม่เท่าเซนเตอร์ตัวอื่นนะแต่ว่า
K 篮板相当稳。不过因为不是木生一，所以其实仙道这边也不用那么担心，他就可以尽情的用背身突破了。哦，这边直接顶着干扰你也这样顶哦。哇，那这边篮板还是被小田掌握住哦。
เรื่องการ rebound เนี่ยก็ ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะ จังหวะนี้เป็นไงซากุยิงลงไหมไม่ลงเป็น Oda rebound ได้ฮานากาตะโดดเร็วไปหน่อยเมื่อกี้
那这边篮板可能是会是这一把的问题点哦。
จังหวะนี้เป็นฟูจิมะพยายามหลอก
这边藤真直接投了一个受干扰球，哇，小田
fake shoot ไหมไม่หลอกโอ้โหขึ้นง่ายๆแต่เป็น Oda rebound ได้อีกแล้วนะ
又抢到篮板，那这边三比零了。
จังหวะนี้ส่งให้
是，
Oda ไปยังไงหมุนหลอกไปหนึ่งทีแต่ว่าขึ้นไม่ได้ส่งให้ฟูจิมะแทน
然后这边晃了一下，一传，哦，藤真直接投了，那二球，第二球
โอเคขึ้นเป็นยิงลงฝั่ง Oda นำไปสองต่อศูนย์แต้ม
我可以当做是计时笔记，而且晃倒本来就有加成哦。没错。觉得这把开得出
จังหวะนี้เซนโดยังไงจะ fade ไหมไม่ fade ส่งให้ฮานากาตะส่งให้เซนโด
绿色奇迹吗？我觉得应该算是蛮好开的啦，因为
fade ไม่ fade ขึ้นจังหวะสองโอ้โหเป็น Oda ตบได้
我鬼猜到，鬼猜，鬼猜，
ฟูจิมะยังไงส่งให้ Oda Oda หมุนไหมไม่หมุน
那这边继续，呃，我觉得藤真还是要出去晃哦，他在里面晃应该是没有任何机会的。
ทำ combo กับฟูจิมะแต่ฟูจิมะไม่ขึ้น
嗯，对。那这边转了一下小田，
จังหวะนี้ไงเลี้ยงหลบไปสองทีแต่ว่า
左边当当已经暖手很久了，那这个螺旋丸戳了，哇，这边
ติดงึกงึกนิดนึงนะส่งให้โอดาไหมขึ้นโอ้โหเกือบโล่งโลนซ่ามาตบทัน
会没盖，老盖得好，跳得老高了，这个内藤铁也。
สายเสีย turn turn นี้ไปเป็นฝั่งของโลนซ่า
我觉得这一把可能藤真要多打一点哇，这边做被撞点没有
ได้บอลนะ จังหวะนี้ส่งให้โลนซ่าส่งให้เซนโดให้ฮานากาตะขึ้น fade เลยแต่ว่าไม่ลงเป็น
接到，那这边还是一个举手的防守，哇，没进，
Oda rebound ได้อีกแล้วนะ
小田嘛，小田啊，对，可是他们刚才没按加速，
อันนี้ไงฟูจิมะลองเชิงโอ้โหขึ้นโล่งเซนโดก็คงไปไม่ถูกอะเมื่อกี้
补了一个空门起手，变化跳投。对，其实你在守藤真的时候，他这个角色最烦的点，他是可以前后左右的，对，所以你你会觉得说，哎，我到底要站哪里去防守他？
อันนี้ส่งให้โลนซ่าไม่ขึ้นโดนฟูจิมะแต่บอลแต่เซนโดเก็บบอลได้ขึ้น หลอกส่งให้ฮานากาตะ fade ทีนี้ลง
我对补的还干扰啊，第三球终于抵进了，
ได้มาแต้มแรก
二比四的分差哦。
这个就是S 一的时候，我们
อันนี้ Oda ได้บอลส่งให้ฟูจิมะ Oda หาวิ่งช่องว่างติด speed เร็ว
跟K P 老师在呃争执很久的一个
你说藤真到底是不是藤真跟仙道谁大于谁？那他有一个点，
ไป Oda ขึ้นไหมไม่ขึ้นส่งให้ฟูจิมะเซตก่อน ซากุขอบอลโอแต่ว่าไม่ได้ชนล้มไปแต่ว่าซากุยังเก็บบอลได้ส่งให้ซากุ
至少这个点我是记得，藤真很难单手。对，藤真很难单手，但你藤真要玩得好，其实有点对。
ฟูจิมะพยายามเซตบอลให้โอทั้ง Oda ทั้งซากุอยู่ซ้ายอยู่ขวาโอ้โหหมดเวลาพอดี
容错率，哎，慢了，哦，可惜，可惜这边老K 操作没操作好，可惜这边小田没有
แม่ อุตส่าห์ขึ้นโล่งแล้วนะ
一直保持自己在加速的状态。对，或者
วันนี้เซนโดยังไงหลอกไปส่งให้ฮานากาตะขึ้นโล่งแล้วก็ลงนะตามเสมอได้สี่ต่อสี่
啊，那这边晃倒了啊，直接把一个后仰，比数追到四比四。小田没有把他在那边防仙道的上篮，所以没有出来做这个补位。不过，不过其实我觉得啦，小田这只角色应该是要随时把自己的加速都开着，因为他的
เกมนี้ยังไงฟูจิมะขึ้นโล่งเป็น Oda rebound ได้ห้าทีนะเอาเซนโดไปยืนทำอะไรมองไม่เห็นคนอื่นครับฮัลโหล
中间的那个空档只有一秒而已。哎，啊，那这边盖，不过小田还是把球抢下来了。
หาช่องว่างหรือเปล่า หรือว่ายังไงหรือว่ายังไงแต่ไม่ใช่นะเกมเป็นเกมรับอยู่โหเป็นพี่โลนซ่าตบได้อีกแล้ว
是，可是熊文林，没错，熊文林的位置是在旁边，就是
วันนี้
隔
北京北单，
ส่งให้ฮานากาตะเอาเซนโดทำไรยืนหลุดหรือ
隔岸观冷队部分，
北京北单，
เปล่านี้
这边可能出现了一点问题哦。
มันเป็นการแข่งขันยืนเฉยได้ยังไง
打一手空间阵哦，他那个位置站得很好哦。
เดี๋ยวนี้ส่งไปส่งมาดึงรอเพื่อนวิ่งไปไหนอีกแล้วเซนโดโอ้โหแต่ก็ยังทำแต้มได้อยู่นะ
还是没有人要把球传给他，哇，这边打了一个后仰，空位出手，
难道
ขนาดโดนลุมไปสามต่อ
气氛吗？
修修哥气疯了吗？
สอง
气氛了，
เซนโดกลับมายังโอ้โหมาถึงก็ขาอ่อนเลยยืนยังยืนเฉยอยู่เป็นซา
修哥，修哥队友这么凯，还要气氛呢？哦，这补防补得好，
可惜
กุขึ้นแต่ติดรบกวนรุนแรงเป็นโอดะ
啊，不过这个篮板应该还是小藤的哦。
呃，位置已经
rebound ได้อีก
好的，
跑掉了。
อันนี้แก้เกมยังไงดีขึ้น
这个灌篮有点，
dunk เป็นฮานากาตะตบบอลได้
灌篮有点天真了，我
วัน
应该
觉得。
นี้เซนโดยังไม่มาเลยโอ้โหโดนลุม
是那个啦，手把
是手把吗？
ไปสามต่อสองโอดะขึ้นโล่งไป
还是三
ตามตีเสมอได้หกต่อหกนี่ขนาดเขาเหลือแค่สองตัวนะ
三也有可能肚子会动起。
จังหวะนี้แผนเป็นยังไงก็คือต้องส่งไปส่งมา
哦，变成花形组织哦。
那这边其实有点尴尬，这可以暂停吗？
จนกว่า จนกว่าเพื่อนจะมาต้องเล่น
不让他不准暂停啊！
ช่วงวินาทีสุดท้าย
啊，那那我们就静静的
แล้วยังไงใครจะเป็นคนขึ้น
看他装逼。
看着他下去。
ยิงบอลพยายามเซตบอลเอาเซนโดยังส่งเซนโดมาแล้ว
好，那不过这边这个传球被藤真捡到了，那藤真这边的绿色奇迹打开了。
โอเคเป็นฟูจิมะขึ้นส่งให้โอดาส่งให้ซักเออส่งให้โอดาอีกแล้ว
一分头这种情况下拿到还是相当好的，至少至少开得出来了。
因为藤真的绿色奇迹在触发的时候是会加能量十点哦，队友的能量。
ฟูจิมะพยายามเซตบอลส่งให้โอดาแต่ยังหาจังหวะขึ้นไม่ได้แต่ซากุยืนขอบอลอยู่นะโอ้โหฟูจิมะลูกนี้ลง
好，这边一个后仰，漂亮的空位出手。
สวยงามมาก
两分糖。
อันนี้เซนโดมาแล้วทำยังไงต้องจัดหน่อยแล้วไหม
那这边比数来到八比六，当当队领先两分。
ส่งไปส่งมาให้เซนโดเซตบอลดีไหมโอ้โหเป็นฮานากาตะรีบไปหน่อยโดนตบไป
好，那这个哇，这边一个骑马直接被盖，东尼捡到篮地板球，
อันนี้
哇，
哇，
ฟูจิมะ
这个位置，
藤真一个空位出手，那他刚才其实是已经有一球的空位出手没有进了，所以这球应该是必进的。
ขึ้นโล่อีกแล้วสามแต้มไหมโอ้โหยิงสามแต้มลง นำไปสิบเอ็ดต่อหกแต้ม
毕竟三分疼还是那个的。
那不知道这边是不是网络出现了一点问题？因为
ดูจังหวะนี้ฟูจิมะตัดบอลได้แต่ว่าสัก
对，修哥变
他现在是，
โลนซ่ายังเก็บ
电脑了，
对，他现在是变电脑的部分。
ได้อยู่นะ โอ้โหเป็นฮานากาตะ
嗯，
ขึ้นรบกวนรุนแรงแต่ยังยิงลงอยู่
嗯，那这边
ตอนนี้
那这样
三十六秒的话，
โอดาส่งให้ฟูจิมะเซตบอลให้โอดาโอดายังไม่ขึ้น
两两球的球权呢？
电脑是很难防
หาจังหวะขึ้นไม่ได้เป็นซากุขึ้นแทน
开光藤藤真的。
对，但这边篮板
ไม่ขึ้นสถานะอะไรแต่ก็
哎，
被
ไม่ลง
这个反秒的有料，
老花型秒
เป็นฮานา
那
掉了。
กาตะ rebound ส่งให้โลนซ่า ulti
打快打快，直接开，
这边一点二点啊，没开到。
ไปเลยเพื่อความชัวร์
是，
โอเคสกอร์ไล่มา
还有机会，这样还有机会，
不过二十二秒
เป็นสิบต่อสิบเอ็ดแต้มเหลืออีกแค่แต้มเดียวกับอีกยี่สิบ
差一分，对，
有机会，有机会，这球
สองวิสุดท้าย
有是有是有
这球要守住。
จังหวะนี้จะเซตกันยังไงฟูจิมะหูหลอกส่งเป็นโอดา ulti ไปเลย
机会的。不过这边应该是小田开大，小田开大，如果你没有那个主动技能的话，应该是盖不到。那所以其实也是另类的下课，是
ตอนนี้พยายามให้แต้มฉีกมากที่สุดนะตอนนี้นำอยู่สามแต้มซึ่งอีกฝั่งเขาไม่มีตัวสามแต้มที่จะคอย
一，哇，那这边又被挖掉了这一球，那其实有点尴尬哦。
boost โอ้โหไปฟูจิมะตัดบอลได้
没办法让库玛找到开单的位置哦。
จังหวะนี้ยังไงจะย้ำได้หรือเปล่าโอดาขึ้นได้ไหมโอ้โหขึ้นได้แต่ติดรบกวนรุนแรงเป็น
对，因为他没有办法把球传出去。
为什么老K 这个三转动作可以这么不
ซากุเอาหัวมงไปไม่ลงแต่เป็นโอดา
不过，不
流畅？
rebound ได้เหลืออีกสามวิ
过这一把的关键其实在于，其实小田是霸榜，你有发现？
โอดารีบขึ้นไปนิดนึงแต่ว่า
有有有有。
หมดเวลาไปชนะไปสิบสามต่อสิบแต้มเป็นฝั่งของ
其实小田一个人是抢走了两个人的篮板哦。
ทีมโอดาชนะไปนะ
要恭喜当当队。
จังหวะเมื่อกี้คือจะดึงหรือจะขึ้นก็ได้ยังไงสามวิสุดท้ายกับอีกสามแต้มยังไงอีกทีมเขาทำไม่ได้แน่นอน
这边得知的是，这边得知的是我们的修哥这边是模拟器闪退的部分，
เพราะว่าตัวของฝั่งเขาไม่มีตัวเซตสามแต้มเลย
闪退了，
ซึ่งถ้าตัวสองแต้มยิงสามแต้มแล้วแต่ละตัวเนี่ย
那比较可惜哦。
因为后面那几球其实分差没有到这么大，是有机会打的。
ต้องพึ่ง พึ่งใครไม่ได้เลยดีกว่าแม้กระทั่งเซนโดโอกาสลงยากมาก
是是有是有机会一战的，其实是因为他们比数一直拉得很紧，没错，对，而其实是可以打的。
เกมนี้ทางฟูจิมะกับโอดาเนี่ยค่อนข้างเด่นนะ
不过
เกมนี้ถึงแม้ว่าอีกทีมเขาจะมีฮานากาตะกับโลนซ่าแต่ว่าจังหวะในการยืนตำแหน่ง rebound เนี่ย
为什么这么近？因为刚才花形其实也发了一球很漂亮的空位，他他两个人在互打的时候就
เป็นการได้เปรียบของโอดาล้วนๆเลยนะนี่ rebound ไปถึงเจ็ดที
还可以投投出去，我觉得这不简单。两个人在互打的时候就
อีกฝั่งเนี่ยฮานากาตะ rebound ได้แค่ทีเดียวเท่านั้นนะ
投出去，我觉得这不简单。
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
两个人在互打的时候就还可以投投出去，我觉得这不简单。